สวัสดีสวัสดีครับทุกคน มาเลยครับวันนี้ กินส้มตำ กับผมกับแม่บัวนะครับ ไปซื้อมา ในร้านเพียกชื่ออะไรเนาะ
นั่นยายติ๋ม
ครับผม ลองลองชิมเบิงดูซิครับ มันอร่อยแบบนางบ้างเออ มันแซ่บไหม มันอร่อยจริงๆไหม ยังไงคนที่คนรักเราเนี่ยเราก็ต้องให้เขากินก่อนอยู่ได้เนาะ แต่ผมป้อนแม่บัวเป็นแต่แม่บัวป้อนผมไม่เป็นละ เป็นแต่ยากแท้เนาะใครว่าจะจับกับมือดีซะบ่ เป็นไง อร่อยไหม
แบบ
คนมาลากตามแบบนี้นะครับผม
แซ่บแพง แซ่บแพงอยู่ที่คนป้อน
รักกันด้วยใจ ไม่ใช่แกล้งเอานะครับผม
เราเรียกว่า
ผมผมแกล้งไม่เป็นหรอก
เราเรียกว่าลูกป้อนแม่
อืมไม่เป็นไรหรอก
เพราะว่าตอนเด็กๆอะแม่ป้อนลูกแล้วเมื่อลูกโตก็ต้องดูแลแม่
อันนี้ก็มีอยู่นะ มันร้อนอยู่ โอ้ยผมกินเองได้อยู่ข้าวจังเลย มันมีหอยด้วยนะครับอันนี้ครับ เอฟ ซี ใช่ไหมครับ อร่อยมากๆเลยครับผม มาเลยจ้า อืม
ก็เอิ้นตำป่าค่ะ ตำป่าตำมั่วตำซั่วใส่ทุกอย่าง กากหมูก็กรอบกรอบเบิ่งเสียงหยำลูกค่ะกรอบกรอบ กากหมูถุงละสิบบาท ส้มตำอันนี้ก็สี่สิบบาทบางนู้นล้นถ้วยล้นจานค่ะ ร้านยายติ๋มอยู่ในซอยถัดจากซอยอโศกมา